เงาที่หายไป พิมพ์ นักศึกษาสาวปีสามมหาวิทยาลัยในเมืองหลวง ชอบเรื่องลี้ลับและผีผี วันหนึ่ง เธอได้ยินจากเพื่อนเรื่องบ้านเก่าร้าง กลางหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ภูเขา ว่าที่นั่นมีผีสาวคอยหลอกหลอนผู้ที่เข้าไป พิมพ์รู้สึกตื่นเต้นและกลัวเล็กน้อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอตัดสินใจไปสำรวจ เมื่อเดินทางไปถึงบ้านเก่าทรุดโทรมหลังนั้นดูน่ากลัว แต่ในสายตาพิมพ์กลับเต็มไปด้วยความสนใจ ฝาบ้านบางส่วนพัง หลังคามีรอยรั่ว แดดลอดลงมาทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายทุกมุม พิมพ์ผลักประตูไม้เก่าๆเข้าไป เธอได้ยินเสียงประตูร้อมครืดครืด แล้วลมหนาวพัดผ่านร่างทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย ภายในบ้านเต็มไปด้วยของเก่า เฟอร์นิเจอร์ผุพัง เศษกระจก และภาพถ่ายเก่าที่ห้อยอยู่บนผนัง ทันใดนั้น เธอสังเกตเห็นภาพถ่ายของสาวสวยคนหนึ่ง วัยประมาณ ยี่สิบ ปี ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่แววตากลับเศร้าลึก พิมพ์สังเกตเห็นชื่อที่จารึกมุมล่างของภาพว่า มณี พิมพ์เดินไปที่โต๊ะไม้เก่าๆ พบสมุดบันทึกปกหนังสีแดงหม่น ฝุ่นหนาเกาะเต็ม เธอเปิดสมุดอ่าน พบว่ามณีเคยเขียนเรื่องราวชีวิตของเธอ ตั้งแต่วันธรรมดาธรรมดาในบ้านหลังนี้ จนถึงความรักแรกและความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น บ่ายคล้อย พิมพ์นั่งอ่านสมุดบันทึกอยู่ในห้องเก่า เสียงนาฬิกาเก่าของบ้านดังติ๊กตอกอยู่ไกลๆ จู่ๆ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ พิมพ์ เธอสะดุ้ง หันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ ความเงียบกลับมาปกคลุม พิมพ์คิดว่าตัวเองคงจินตนาการไปเอง แต่แล้วเธอสังเกตเงาในกระจกเก่า ใกล้หน้าต่าง เงานั้นเป็นร่างสาวบางๆ ใส่ชุดเก่า ผ่านแฟชั่นโบราณ ร่างนั้นยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อพิมพ์หันไปมองโดยตรง เงานั้นหายไปทันที พิมพ์เริ่มรู้สึกหนาวสั่นจากข้างในใจ แต่ความกลัวก็ผสมกับความสงสาร พิมพ์เปิดสมุดบันทึกต่อ และพบว่ามณีเคยเขียนเรื่องราวความรักที่สูญเสีย คนรักของมณีหายไปอย่างลึกลับ และมีบางคนในบ้านเคยทำร้ายเธอจนเสียชีวิต คืนแรกของการอยู่บ้านเก่า พิมพ์ไม่ได้หลับง่ายๆ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆ ฟังเสียงลมพัดและเสียงประตูร้องครืดครืดอยู่ตลอดเวลา จู่ๆ เสียงกระซิบชื่อเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดังชัดเจนกว่าเดิม ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันไปให้พ้นจากที่นี่ พิมพ์ใจเต้นแรง เธอรู้ทันทีว่ามณีไม่ใช่ผีร้ายที่มาหลอกเล่น แต่เป็นวิญญาณที่เศร้าโศกและต้องการความเข้าใจ ตอนจบของวันนั้น พิมพ์ตัดสินใจที่จะกลับบ้านก่อน แต่อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกได้ชัดเจน ว่าเงาของมณียังคงติดตามเธออยู่ แม้เธอจะออกจากบ้านไปแล้วก็ตาม เสียงกระซิบสุดท้ายก่อนเธอออกจากบ้านคือ อย่าลืมฉันนะ พิมพ์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เงาที่หายไป แต่ไม่เคยหายใจจากโลกของพิมพ์
ความทรงจำที่ติดค้าง หลังจากคืนแรกที่พิมพ์ออกจากบ้านเก่าร้างกลางหมู่บ้าน เธอไม่สามารถลืมภาพร่างบางๆของมณี และเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธอได้ เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงเธอกลับไปยังบ้านนั้นอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์ตัดสินใจกลับไปบ้านเก่า พร้อมอุปกรณ์ถ่ายภาพ สมุดบันทึก และไฟฉาย เธออยากเก็บหลักฐานและเข้าใจเรื่องราวของมณีให้ชัดเจน เมื่อพิมพ์เข้าไปในบ้านครั้งนี้ เธอสังเกตว่าบรรยากาศเหมือนเปลี่ยนไป แสงแดดส่องทะลุหน้าต่างทำให้ฝุ่นลอยเต็มอากาศ แต่เธอกลับรู้สึกหนาวเย็นอย่างผิดปกติ เสียงลมพัดผ่านช่องประตูที่แตกพัง เหมือนเสียงหายใจ พิมพ์เดินเข้าไปยังห้องนอนของมณี เธอพบกระจกเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบเปื้อน วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆ เมื่อเธอเช็ดฝุ่นเบาๆ เพื่อมองเงา เธอก็เห็นเงาบางๆของมณีปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างบางของมณียืนอยู่มุมห้อง ใบหน้าซีด แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเศร้า พิมพ์รู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองเต้นแรงกว่าปกติ มณียื่นมือมาช้าๆ แต่ไม่แตะต้องพิมพ์ แค่ต้องการให้เธอเข้าใจความทรงจำที่ติดค้าง พิมพ์ค่อยๆ เปิดสมุดบันทึกและอ่านออกเสียงเรื่องราวของมณี วันวานที่มณีเคยหัวเราะ เล่นกับเพื่อนและครอบครัว รักแรกของมณีกับชายหนุ่มผู้หนึ่งที่หายไปอย่างลึกลับ การถูกลอบทำร้ายโดยคนใกล้ตัว และความเศร้าที่ไม่ได้รับการปลอบใจ ขณะที่พิมพ์อ่าน เธอสัมผัสความเจ็บปวดและความโกรธของมณี ราวกับมันถูกถ่ายทอดผ่านคำพูด เสียงลมหายใจของมณีดังขึ้นเป็นระยะระยะ และบางครั้ง เธอได้ยินเสียงสะอึกเบาๆจากมุมห้อง จู่ๆ สมุดบันทึกเปิดหน้าใหม่เอง เผยให้เห็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม แต่สั่นเครือ ฉันอยากไป แต่ใจฉันติดอยู่ที่นี่ ใครจะเข้าใจฉันบ้าง พิมพ์น้ำตาซึม เธอเริ่มเข้าใจว่ามณีไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่เพียงต้องการให้ใครสักคนฟังและเห็นใจ ทันใดนั้น ร่างของมณีปรากฏเต็มตา ใส่ชุดเก่าผ่านแฟชั่นสมัยก่อน ใบหน้าซีดแต่ยังคงงดงาม พิมพ์รู้สึกได้ถึงพลังเศร้าสะเทือนใจที่ทำให้บ้านเย็นยะเยือก เงาที่เคยหลบซ่อนอยู่ตามผนังและมุมห้อง กลับชัดเจนขึ้น เงามณีเริ่มเล่าเรื่องด้วยเสียงกระซิบที่ชัดเจน เธอเล่าถึงวันสุดท้ายของชีวิต วันนั้นเธอถูกลอบทำร้ายเพราะความริษยา เธอถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ความเจ็บปวดและความกลัวทำให้วิญญาณของเธอติดอยู่กับบ้านนี้ เธออยากให้คนเข้าใจ แต่ไม่สามารถไปไหนได้ พิมพ์พยายามพูดกับมณี เธอเอ่ยเสียงเบาๆ ฉันจะช่วยคุณ ฉันจะฟังคุณทุกเรื่อง มณี ทันใดนั้น เสียงกระซิบและเงาที่ปรากฏเริ่มสงบลงเล็กน้อย แต่ไม่หายไป มณียังคงปรากฏอยู่ข้างๆพิมพ์ตลอดเวลา ราวกับเธอกำลังรอใครสักคนที่จะช่วยให้เธอเข้าใจและปลดปล่อย ตอนเย็นพิมพ์ตัดสินใจกลับบ้าน แต่เธอรู้สึกได้ว่า ความทรงจำของมณียังคงติดค้างในบ้านนั้น และในใจของเธอเอง ก่อนออกจากบ้านเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น อย่าลืมฉัน ช่วยฉันให้เจอความจริง พิมพ์ออกจากบ้านด้วยความกลัวปนความสงสาร เธอรู้ว่าการสำรวจครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น เรื่องราวของมณียังมีอีกมากที่ต้องค้นหา และความทรงจำที่ติดค้างนี้กำลังรอวันได้คลี่คลาย
การเผชิญหน้าของจิตใจ หลังจากคืนที่พิมพ์กลับด้าน เธอไม่อาจละเลยความทรงจำของมณีได้ ราวกับวิญญาณนั้นติดตามเธอไปทุกย่างก้าว เสียงกระซิบที่เรียกชื่อพิมพ์ยังดังแว่วในหูในยามค่ำคืน และบางครั้ง เธอก็เห็นเงาบางๆผ่านหน้าต่าง แม้บ้านของเธออยู่ห่างจากบ้านเก่าหลายกิโลเมตร เช้าวันต่อมา พิมพ์ตัดสินใจกลับบ้านเก่าร้างอีกครั้ง คราวนี้เธอนำกล้องถ่ายวิดีโอและอุปกรณ์บันทึกเสียง เพื่อพยายามสื่อสารกับมณีโดยตรง เธออยากเข้าใจให้ลึกซึ้งที่สุดว่ามณีต้องการอะไร เมื่อพิมพ์ก้าวเข้าบ้าน เธอสัมผัสความเงียบที่หนักอึ้ง ไม่มีลมพัด ไม่มีเสียงนาฬิกาเก่า มีเพียงฝุ่นลอยในแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง ทันใดนั้น ประตูหลังบ้านปิดลงเอง ทำให้เธอสะดุ้ง แต่ก็ยืนยันว่าจะเข้าไปต่อ พิมพ์เดินไปยังห้องนอนของมณี ร่างบางๆของมณีปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มตัวและชัดเจน ใบหน้าซีดและแววตาเศร้า ทำให้พิมพ์รู้สึกกลัวปนสงสาร ฉัน ไม่ไปไหน มณีกระซิบ เสียงนั้นเหมือนลมพัดผ่านห้อง พิมพ์จึงเอ่ยเบาๆ ฉันเข้าใจคุณแล้ว ฉันอยากฟังเรื่องของคุณทั้งหมด ทันใดนั้น เงานนีเริ่มเคลื่อนไหวรอบห้อง ของใช้เก่าขยับเอง เฟอร์นิเจอร์ไม้ครืดเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังราวกับมีใครเดินรอบตัวพิมพ์ แต่เมื่อเธอหันไป ไม่มีใครอยู่ มณีเล่าเรื่องต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ วันสุดท้ายของชีวิตเธอ ถูกคนใกล้ตัวทรยศ ถูกทิ้งไว้เพียงลำพังกับความเจ็บปวด ความรักที่สูญเสีย และความโกรธที่สะสมอยู่ในใจ พิมพ์อ่านจากสมุดบันทึกออกเสียงทุกคำ ราวกับการอ่านของพิมพ์ เป็นสะพานเชื่อมใจของมณีและโลกมนุษย์ ทันใดนั้น ห้องมืดลงทันที แสงจากหน้าต่างหายไป ร่างของมณีลอยขึ้นเล็กน้อย เธอร้องไห้สะอื้นเบาๆ และเอ่ยคำสุดท้าย ฉันไม่อยากโกรธใคร ฉันแค่อยากให้ใครสักคน เข้าใจ พิมพ์เริ่มสังเกตเห็นภาพสะท้อนในกระจก บางอย่างผิดปกติ เงาของมณีปรากฏอยู่ด้านหลังเธอ แต่ครั้งนี้เงาไม่ได้ยืนเฉย มันสะท้อนความเจ็บปวดและความโกรธของมณี พิมพ์ใจสั่น แต่เธอก็พยายามพูดปลอบ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันฟังคุณแล้ว มณี บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนไป เงาของมณีคลายตัวเล็กน้อย เหมือนจะสงบ แต่ยังคงลอยอยู่รอบๆพิมพ์ ทันใดนั้น พิมพ์ได้ยินเสียงหัวเราะเศร้าของมณี ปนกับเสียงลมพัดผ่านประตูที่เปิดเอง เธอเข้าใจทันทีว่า มณีไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่เธออยากให้ใครสักคนยอมรับและเข้าใจความทรงจำของเธอ พิมพ์ตัดสินใจบันทึกเสียงและภาพ เธออยากเก็บหลักฐานเพื่อให้คนอื่นเห็นเรื่องราวความเศร้าของมณี เธอรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้เต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็เป็นก้าวแรกในการเข้าใจวิญญาณที่ติดค้าง เมื่อเย็นมาถึง พิมพ์เตรียมตัวกลับบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ออกไปอย่างกลัวและสับสนอีกต่อไป เธอรู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างระหว่างตนเองและมณี ก่อนออกจากบ้าน เธอได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายชัดเจนกว่าเดิม อย่าทิ้งฉัน ฟังฉันจนถึงที่สุด พิมพ์ออกจากบ้านด้วยความสงสาร และตัดสินใจแล้วว่า เธอจะค้นหาความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการตายของมณี ตอนจบตอนที่สาม การเผชิญหน้าครั้งแรกของจิตใจ ทำให้พิมพ์เข้าใจว่า มณีไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นวิญญาณที่ต้องการความเข้าใจและการปลดปล่อย บ้านเก่าร้างยังคงเงียบสงัด แต่สำหรับพิมพ์แล้ว นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริง ที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งสองฝ่าย
ความจริงที่ถูกเปิดเผย หลังจากคืนที่พิมพ์เผชิญหน้ากับมณี บ้านเก่าร้างในหมู่บ้านนั้นกลับมาครองใจเธออย่างไม่จาง พิมพ์รู้สึกว่าการฟังเรื่องราวเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เธอต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับการตายของมณี เพื่อให้วิญญาณนี้ได้สงบ เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์เดินทางไปยังห้องสมุดประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน เพื่อค้นหาเอกสารเก่าๆ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้และครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ เธอพบจดหมายเก่าๆ และรายงานตำรวจในอดีต จดหมายจากชายหนุ่มคนรักของมณี เผยให้เห็นความรักที่บริสุทธิ์ แต่เขาถูกบังคับให้ออกจากหมู่บ้านด้วยเหตุผลลึกลับ ทำให้มณีต้องเผชิญกับความเศร้าเพียงลำพัง รายงานตำรวจเผยว่ามณีเสียชีวิตอย่างลึกลับ และมีข้อสงสัยว่าคนใกล้ตัวของเธอเกี่ยวข้อง แต่ความจริงถูกปกปิดด้วยอำนาจและความกลัว พิมพ์รู้ทันทีว่ามณีไม่ได้ตายอย่างธรรมชาติ และวิญญาณของเธอจึงติดอยู่กับโลกมนุษย์ด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ เย็นวันนั้น พิมพ์กลับไปบ้านเก่าร้าง คราวนี้เธอเตรียมสมุดบันทึกหลักฐานทั้งหมดและกล้อง เธอต้องการสื่อสารกับมณี และพิสูจน์ความจริงให้ผีสาวได้เห็น ทันทีที่พิมพ์ก้าวเข้าบ้าน ร่างบางๆของมณีปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอเห็นพิมพ์ถือเอกสารและกล้องไว้ คุณ คุณนำสิ่งนั้นมาด้วยหรือ มณีกระซิบ น้ำเสียงสั่นเครือ พิมพ์พยักหน้าและค่อยๆอธิบายให้มณีฟังว่า เธอค้นพบความจริงแล้ว มณีเริ่มสะอื้น น้ำตาไหลรินบนใบหน้าไส้ซีด ร่างบางเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้น และบรรยากาศรอบๆกลายเป็นเย็นยะเยือก ทันใดนั้น ภาพเก่าปรากฏในอากาศรอบบ้าน เสียงหัวเราะของเพื่อนๆของมณี วันสุดท้ายที่เธอยังมีชีวิต ความรักที่สูญเสีย และการทรยศของคนใกล้ตัวปรากฏชัดเจนขึ้น พิมพ์อ่านเอกสารและจดหมายออกเสียงดังๆให้มณีฟังทีละเรื่อง การเปิดเผยความจริงทำให้มณีค่อยๆคคลายความโกรธและความเศร้า แต่เรื่องยังไม่จบ เงามืดที่สะสมความเจ็บปวดในบ้าน กลับเริ่มเคลื่อนไหวรอบตัวพิมพ์และมณี เสียงฝีเท้า เสียงกระซิบ และเสียงประตูเปิดปิดเองเต็มบ้าน มณีกระซิบเบาๆ ฉัน ฉันกลัว แต่ฉันอยากไป พิมพ์เข้าใจทันทีว่ามณียังไม่สามารถจากไปได้ เพราะจิตใจเธอยังผูกพันกับความทรงจำและความอยุติธรรม เมื่อมืดค่ำพิมพ์จึงตัดสินใจโทรเรียกพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณ มาช่วยทำพิธีปลดปล่อย พระอาจารย์เดินทางมาถึงบ้านเก่าร้าง พร้อมบรรจุเครื่องเซ่นและคาถาโบราณ พิธีเริ่มขึ้น เสียงสวดมนต์ดังผ่านบ้านเก่า ร่างของมณีเริ่มลอยขึ้นสูง และแววตาเศร้าที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความสงบและยิ้มบางๆ ก่อนที่ร่างจะจางหาย มณีกระซิบกับพิมพ์ ขอบคุณที่ช่วยฉันเห็นความจริง และเข้าใจฉัน ทันใดนั้น เงามืดในบ้านค่อยๆ จางหาย เสียงกระซิบเงียบลง บ้านเก่าร้างกลับมาสงบเงียบอย่างที่ควรเป็น พิมพ์ยืนอยู่กลางห้อง น้ำตาไหล เธอรู้สึกทั้งหลอนและสงสาร ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้มณีได้ไปสู่ความสงบ และบ้านเก่าร้างก็กลับมานิ่งสงบอีกครั้ง
การเปิดปล่อย หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผย บ้านเก่าร้างกลางหมู่บ้านยังคงเงียบสงัด แต่พิมพ์รู้ดีว่า งานยังไม่จบ แม้มณีเข้าใจว่าเธอได้รับการฟังและเห็นใจ แต่ร่างวิญญาณยังติดอยู่กับโลกมนุษย์ เพราะความทรงจำและความเจ็บปวด พิมพ์จึงติดต่อพระอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณ ให้มาช่วยทำพิธีปลดปล่อย พระอาจารย์มาถึงบ้านเก่าในตอนเย็น เตรียมเครื่องบูชา คาถา และเทียนหลายเล่ม บรรยากาศรอบบ้านเย็นยะเยือก มีเสียงลมพัดแผ่วๆ แต่กลับทำให้ทุกสิ่งในบ้านรู้สึกมีชีวิต พิมพ์ถือสมุดบันทึกและเอกสารที่พิสูจน์ความจริงของมณีอยู่ข้างๆ เธอพร้อมที่จะช่วยวิญญาณของมณีไปสู่ความสงบ เมื่อพิธีเริ่มขึ้น เสียงสวดมนต์ดังผ่านบ้านเก่า ร่างของมณีปรากฏเต็มตัวครั้งสุดท้าย ใส่ชุดเก่าขานแฟชั่นสมัยก่อน ใบหน้าซีดขาว แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความหวัง เงามืดที่สะสมความเจ็บปวดในบ้าน เริ่มสั่นสะเทือนและเคลื่อนตัว เสียงประตูเปิดปิดเอง ของใช้เคลื่อนไหวราวกับมีลมพัดแรง พระอาจารย์เริ่มสวดมนต์และวางเครื่องเซ่น พิมพ์อ่านสมุดบันทึกเรื่องราวของมณีออกเสียงอย่างช้าๆ ราวกับการอ่านนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับวิญญาณ มณีสะอื้นและลอยขึ้นเหนือพื้น เงามืดค่อยๆ แตกกระจาย เธอกระซิบด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจนว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่ฟังและเข้าใจฉัน ฉันไปได้แล้ว
ทันใดนั้น ร่างบางของมณีเริ่มค่อยๆ จางหายไปในแสงสว่างสีขาวอ่อนๆ เสียงลมและเสียงกระซิบเงียบลง บ้านเก่ากลับมาสงบเงียบเหมือนเดิม พิมพ์ยืนอยู่กลางห้อง น้ำตาไหลด้วยทั้งความกลัวและความสงสาร เธอรู้สึกว่ามณีได้รับความสงบสมบูรณ์แล้ว บ้านเก่าร้างไม่หลอนอีกต่อไป แต่บรรยากาศยังคงแฝงความทรงจำของอดีต พระอาจารย์กล่าวกับพิมพ์เบาๆว่า วิญญาณที่ยังติดอยู่เพราะความเจ็บปวด จะสงบได้ก็ต่อเมื่อความจริงถูกเปิดเผย และมีผู้ฟังเข้าใจ อย่างเช่นเธอ พิมพ์พยักหน้า แล้วรู้สึกว่าการได้ช่วยมณีครั้งนี้ทำให้เธอเข้าใจความเศร้า ความเจ็บปวด และความเป็นมนุษย์ที่ไม่สิ้นสุด ก่อนออกจากบ้าน พิมพ์หันมามองรอบๆบ้านเก่า ฝุ่นกระจายตามแสงอาทิตย์ เงามืดที่เคยหลอกหลอนค่อยๆหายไป แต่ร่องรอยความทรงจำของมณียังคงอยู่ในสมุดบันทึกและภาพถ่ายเก่า พิมพ์ออกจากบ้านด้วยหัวใจสงบ เธอรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยวิญญาณของมณีให้สงบ แต่ยังทำให้เธอเข้าใจชีวิต ความตาย และคุณค่าของความเห็นใจต่อผู้